ประเทศนี้มีป่าที่ไม่ว่าอะไรก็นำไปทิ้งได้อยู่ เป็นสถานที่ที่สิ่งไม่ต้องการจะไปรวมอยู่ที่นั่น และถูกเรียกขานว่า ป่าโสโครก
เอวเหรอ หรือว่าดอก มนุษย์หรอกเหรอ เพิ่งเคยพบเจอมนุษย์ที่ยังมีชีวิตในป่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะ นุ่มจังนะ ถึงเป็นแบบนี้ก็ยังรอดชีวิตมาได้ ดูจากเสื้อผ้าแล้วคงจะถูกทิ้งอย่างนั้นสินะ น่าสงสาร มันนี่ ไหนดูหน่อยสิ พยายามมีชีวิตอย่างเต็มที่สินะ เราที่ชีวิตกำลังจะจบลง กับเด็กที่เพิ่งเกิดมา การพบเจอกันที่ถังขยะนี่ คงจะมีอะไรสักอย่าง ไม่ต้องร้อง รสชาติแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ การดื่มเลือดมังกรจะทำให้พลังในการรักษาตัวเองสูงขึ้น อย่าอ้วกออกมาเชียวละ ตอนนี้ก็นอนซะ ถ้าอยากมีชีวิตรอดก็นอนซะ ก็แค่ทำตามอำเภอใจ ต่อสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่น่าสงสารนี่ก็เท่านั้น
1 สัปดาห์ต่อมา
ถึงเราจะเป็นคนพูดเองก็เถอะ แต่เลือดมังกรนี่สุดยอดดีจังเลยนะ ไม่หวาดกลัวเราอีกต่อไปแล้วด้วย
เอ้ ย เอ้
นี่ก็เป็นผลจากเลือดมังกรถูกผสมเหรอ
ย อืม
เอา
อืม
เป็นอะไรไปกินซะสิ
ขออีก
พูดได้ด้วยเหรอแถมยังตะกละอีก เฮ้ย
อืมนุ่มนุ่มนุ่ม
โทษทีนะ
อืม
กินไปถึงขนาดนี้แล้วก็คงไม่มีปัญหา
ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ แล้วก็ขอบคุณในหลายๆอย่างค่ะ
ดูจะรู้มารยาทในระดับหนึ่ง ชื่อล่ะเป็นมนุษย์ก็ต้องถูกตั้งชื่อใช่ไหม
อีฟ5 ขวด แล้วชื่อของคุณกิ้งก่าโตโตล่ะ
ไม่มีหรอกกิ้งก่าเหรอเรียกตามใจชอบได้เลย
งั้น เนมุเพราะว่านอนตลอดเลยนี่นา เนมุเนมุ
อะไรเหรออีฟ
<laughs> มีของว่างไหมคะ
กล้าดีนี่นะ ป่าแห่งถังขยะที่กลายเป็นที่ทิ้งขยะ สำหรับอีฟแล้วก็คือภูเขาสมบัติ การที่ต้องมาอาศัยอยู่ด้วยกันโดยไม่ทันตั้งตัวนี่ ทั้งที่เป็นแค่สถานที่แห่งความตายและเป็นวิวป่าที่น่าเบื่อ แต่กลับรู้สึกถึงความรู้สึกแปลกใหม่ขึ้นมา
เนมุตื่นสิ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ เนมุนอนบ่อยจังเลย
ก็แก่แล้วนี่นะ
อายุเท่าไหร่หรอ
เลิกนับมาตั้งแต่เกิน200 ปีแล้วล่ะนะ จะว่าไปอีฟแล้วอรุณสวัสดิ์ล่ะ
เนมุจู้จี้เรื่องคำทักทายจังเลย
แน่นอนอยู่แล้วสำหรับเจ้าการทักทายแบบนั้นถือเป็นพื้นฐานในหนังสือดูแลเด็กนี่ก็เขียนเอาไว้นะ
อรุณสวัสดิ์นะเนมุ
อรุณสวัสดิ์อีฟ
หิวแล้วค่ะ
มีแต่เรื่องกินนี่นะเจ้า
5 ปีผ่านไป
เนมุมากินแอปเปิ้ลกัน
ชีวิตในป่าดูท่าจะเคยชินซะแล้ว ถึงจะหยาบคายนิดหน่อยก็เถอะ อีฟ
น้ำ
ดูเหมือนชีวิตของเรา คงจะจบลงตรงนี้แล้วล่ะ
เนมุดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ อรุณสวัสดิ์ยังไงล่ะ ก็บอกว่าอรุณสวัสดิ์ยังไงล่ะเนมุ เนมุ เนมุ ตื่นขึ้นมาสิ แล้วบอกว่าอรุณสวัสดิ์ ไม่อย่างนั้นไม่ได้นะ
ไม่ต้อง ร้อง ต้องมาทิ้งเด็กตัวเล็กไว้ข้างหลังอย่างนี้ จะว่าไปในหมู่มังกรก็ถือว่ามีชีวิตที่ยืนยาวน่าดู แม้จะคิดว่ามันยืนยาวซะจนน่าเบื่อก็เถอะ
เนมุ
ถึงเป็นวิญญาณก็ยังหูแว่วแบบนี้
เนมุ
ดูแล้วเราเองก็ยังตัดใจไม่ได้สินะ มีมือเล็กๆจับ อะไร
เนมุ
บ้าน่ะอิฟ
ยินดีต้อนรับกลับมานะคะเนมุ
เอ้ย อัญเชิญวิญญาณงั้นเหรอ
เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้นะ
นั่นมันหนังสือที่เก็บมาได้เมื่อสักพักหนังสือนั่นต้องเรียนเป็น10 ปีเลยนะแล้วเด็กคนนี้ แล้วหมวกนั่น
เก็บมาค่ะพูดถึงแม่มดก็ต้องอันนี้ละ
ป่านี้นี่มันอะไรกันเนี่ย ถึงระดับต้องเรียกเราออกมาอย่างนี้ มีปัญหาเหรอ
อยากถามว่ามีเรื่องค้างคาไหมนะ
เนอะเป็นเด็กแบบนี้เองเหรอ
แต่ว่าใช้เวลาตั้งครึ่งปีเลยเนาะ
อีฟคงจะมีพรสวรรค์ถึงทำสำเร็จได้ใน6 เดือน ให้ตายสิเจ้านี่นะ แล้วนี่เจ้าเป็นคนทำเหรอ
มั้ง
มั้งเหรอ การอัญเชิญสำเร็จคงมาจากสายสัมพันธ์ทางสายเลือดของทั้งสองที่ผูกพันซึ่งกันและกัน บางทีที่อีฟถูกทอดทิ้งคงเป็นเพราะพลังเวทที่มากมายอย่างนั้นเหรอ
ขอโทษค่ะ
เด็กคนนี้ คงจะกังวลจนไม่เข้าใจอะไรการสำนึกก็ทำให้เติบโตได้ล่ะนะ จากนี้ไปก็เอาไปทำให้เกิดประโยชน์ซะละ
ค่ะ
การถูกอัญเชิญคงเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ไม่ต้องห่วงเราจะอยู่เคียงข้างเจ้าเองคิดว่านะ ร่างกายที่ถูกอัญเชิญมาโดยมือใหม่คงจะอยู่ได้ไม่กี่ปี แต่จนกว่าจะถึงตอนนั้น
<laughs>
เราคงต้องเฝ้าปกป้องดูแล สำหรับเรื่องพลังเวทถ้าอยู่ในเผ่าเดียวกันก็น่าจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าออกจากป่าไปหาที่อยู่อาศัยของมนุษย์กันเถอะ
เข้าใจแล้ว
เจ้าคิดว่าสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิตในถิ่นมนุษย์คืออะไร
ของฝากสำหรับทักทาย
นั่นนะก็คงจะมีแต่พวกที่อยู่ในป่านี่เท่านั้นที่ยอมรับ สิ่งที่จำเป็นก็คือ เส้นสายการเงินสุขภาพ
มุมมองส่วนตัวล้วนๆ
ต้องทุบให้ฝังลึกในตัวเจ้า
เข้าใจแล้ว
ยายเด็กนี่ตกลงทุกอย่างเลยแฮะ ก่อนอื่นเส้นสายจะแนะนำลูกเราให้
คุณลูก
ไปรวบรวมข้อมูลที่อยู่อาศัยปัจจุบันในที่อยู่อาศัยของมนุษย์ใกล้ๆกับที่อยู่เก่ากันดีกว่า เอาเถอะ คงจะมีปัญหาอะไรนิดหน่อย
สิ่งที่ค้างคาเนี่ยคือคุณลูกเหรอ
นั่นก็ใช่แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเรื่องเจ้า
อะไรกัน หนูนี่เอง
ทุ่มเทสอนทุกอย่างอย่างเต็มที่เอาละออกเดินทาง ทบทวนสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิตในถิ่นของมนุษย์หน่อยสิ
เส้นสาย การเงิน สุขภาพ
เยี่ยมสิ่งที่เราสอนไปจะเป็นดังโล่ของเด็กคนนี้ในยามอันตราย